คุยเฟื่องเรื่องประชาธิปไตย โดยดีเจปอนปอน
พูดถึงว่าประชาธิปไตยในความเข้าใจของหนึ่งคืออะไรนะฮะก็คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ เหมือนกันหรือก็คล้ายๆกันนะสำหรับในส่วนของประชาธิปไตยก็คือ ระบบการบริหารการปกครองที่เราเน้นการให้อิสระทาง ความคิดนะโดยจะปกครองผ่านทางตัวแทนที่เราเลือกมาหรือว่าเป็นเสียงข้างมากนั่นเองนะครับอันนี้ก็คงจะไม่ซับซ้อนอะไรคงจะเข้าใจกันแบบเดียวกันหมดในเรื่องของประชาธิปไตยนะครับแต่ คำว่าเสียงข้างมากตรงนี้นะก็ต้องเป็นเสียงข้างมากที่ต้องตรวจสอบได้ด้วยนะเพราะว่า ในการ เลือกแต่ละครั้งมาเนี่ยเป็นการเลือกตัวแทนของคนทั้งประเทศ มาปกครองคนทั้งประเทศไม่ใช่ปกครองคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับทุกอย่างจะต้องผ่านการตรวจสอบได้เราจะไม่ทิ้งเสียงข้างน้อยเราจะไม่ทิ้ง เสียงไหนของประชาชนในประเทศทั้งสิ้นนะครับต้องรับฟังกันให้หมดเพื่อการปกครองจะได้ออกมาอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ แล้วก็ถามว่า มีบทบาทอะไรในเรื่องของประชาธิปไตยหรือว่ามีส่วนร่วมอย่างไรบ้างแน่นอนครับฐานะคนไทยคนหนึ่งมีแน่นอนนะอย่างน้อยก็ ไปเลือกตั้งทุกครั้งแหละเวลาที่เขาให้มีเลือกตั้งใช่ไหมแล้วก็ในฐานะของสื่อเนี่ย ก็คือต้องเป็นกลางเข้าข้างฝ่ายไหนไม่ได้ในเรื่องของประชาธิปไตยก็คือสิ่งที่เราทำได้ก็คือให้ความรู้กับประชาชนนะแล้วก็รณรงค์ให้ประชาชนใส่ใจในประชาธิปไตยนี่ก็น่าจะเป็น ในแง่มุมของสื่อนะครับที่ ทำได้อยู่นะครับสำหรับในส่วนนี้นะฮะก็คือเป็นกลางแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนรณรงค์ในเรื่องของความถูกต้องในเรื่องของประชาธิปไตยนะให้ประชาชนได้รู้นี่ก็ คิดว่าน่าจะเป็นส่วนร่วมที่ดีที่สุดส่วนหนึ่งแล้วนะของ อ่าหน้าที่การงานของหนึ่งตรงนี้นะครับ